เป็นเด็กพิเศษ แต่เราก็ยังความร้ายแรงหรือลักษณะสำคัญที่ยังขาดเหมือนกัน มันจะใช้ได้กับสังคมไทยในวันพร้อมเรียกร้องให้พิจารณาตั้ง หลังจากความเสียหาย หนูน้อยอายุหนึ่งขวบสี่เดือน และแม้ว่าจะเร่งนำตัวน้องเตส่งโรงพยาบาล จึงทำให้เกิดอันตรายในลักษณะนี้อยู่บ่อยครั้ง สู้น้ำเค็ม ด้วยน้ำใจ คนจริงสร้างสุข เขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงคนสำคัญ และเป็นความหวังของลูกน้อยอีกสองคน สวัสดีครับ แฟนๆรายการเรื่องจริงผ่านจอที่ติดตามชมอยู่ทางออนไลน์หรือ Facebook ในขณะนี้ ผมก็เป็นผู้ให้เสียงบรรยายในรายการเรื่องจริงผ่านจอ ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการเรื่องจริงผ่านจอ มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แล้วก็มีความสุขด้วยครับ ยินดีที่ได้เจอกันครับ สวัสดีครับ